ขาย ป้า ปัด ได้มันขึ้นแล้วมันตก แล้วตอนนี้หลวงปู่ทำมาจะปี
แบบว่า
<laughs>
อะไร สอน สอน แล้ว แล้ว
ครับถ้าหลวงปู่ทำเสร็จให้พวกเรากล่าวสาธุโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ สาธุ นี่คือความเมตตาหลวงปู่นะครับท่านได้ทำ ทุกคนที่ได้นำมาครับจนสำเร็จเรียบร้อยโดยบริบูรณ์นะครับนับเป็นความเมตตาครับขอกราบขอบคุณ
กรวดน้ำ กรวดน้ำแล้วแผ่เมตตา แบ่งบุญให้สรรพสัตว์ เมื่อกี้กรวดบังสกุลเดี๋ยวนี้ก็กรวด อุทิศส่วนกุศล สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตน ให้พ้นจากทุกภัย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่คุณบิดาและมารดา คุณครูบาอาจารย์ ปู่ย่าตายาย ญาติสนิทมิตรสหาย และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย รวมทั้งท่านผู้มีพระคุณ ที่ได้ให้อาหารและปัจจัยสี่แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า และเทพเจ้าทั้งหลาย ทั่วสากลพิภพ และพญายมราช ท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พระธรณี พระคงคา พระเพลิง พระพาย เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าถ้ำ เจ้าป่าเจ้าเขา เปรตอสุรกาย ผีสางนางไม้ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เวียนว่ายตายเกิด อยู่ในวัฏฏะสงสาร และณสถานที่แห่งนี้ ขอจงอนุโมทนา ในกุศลผลบุญนี้ อันพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำแล้วด้วยดี ในครั้งนี้ด้วยเถิด ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ พร้อมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ ทุกๆพระองค์ ขอจงทรงพระเกษมสำราญ ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน ขอผลบุญนี้ จงเป็นปัจจัย ส่งผลให้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เข้าถึง ซึ่งความเจริญ ในธรรมะของพระพุทธเจ้า ขอจงมีสติอันเลิศ
จงมีสติอันเลิศ
ปัญญาอันเลิศ
ปัญญาอันเลิศ
อายุอันเลิศ
อายุอันเลิศ
ทรัพย์อันเลิศ
ทรัพย์อันเลิศ
สุขภาพอันเลิศ
สุขภาพอันเลิศ
ความสุขอันประเสริฐ
ความสุขอันประเสริฐ
จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า
จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า
ในชาติปัจจุบันนี้เทอญ
ในชาติปัจจุบันนี้เถิด
ตั้งใจรับพร ให้ทุกคนรุ่งเรืองร่ำรวยอายุยืนสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนา
สา
ภวะตุสัพพะมังคลัง ขอสัพพะมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเราเทพยดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวง สทาโสทิพระวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
สา
จำเริญสุขโลกธรรมรักษาทุกท่าน
ครับ
กราบกราบพระเดี๋ยวไปฉันข้าวแล้วก็ตีกลองตีระฆังเรียกละ เดี๋ยวพวกเราทานข้าวทานปลาแล้วพักผ่อน สายๆสักประมาณ ร่วมๆบ่ายโมงไม่ถึงประมาณเที่ยงเสร็จๆหลวงปู่จะลงมา พาเรา รดน้ำดำหัวพ่อแม่ปู่ย่าตายายใครที่พาพ่อพาแม่มาเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จัดโต๊ะจัดเก้าอี้ให้ที่ร่มๆนั่ง รดน้ำดำหัว ขอพร แล้วก็ กิจกรรมอย่างนี้มันเป็นกิจกรรมที่ทำให้จิตใจผู้เฒ่า ไม่ต้องนั่งเศร้า จิตใจผู้เฒ่าได้ชุ่มฉ่ำรุ่งเรืองเจริญมีความสุขสมบูรณ์ในจิตใจ ก็เป็นการสร้างขวัญสร้างกำลังใจ ช่วยเหลืออุปถัมภ์เลี้ยงดูท่านข้ามภพข้ามชาติได้เพราะใจดีๆอย่างนี้แหละมันจะทำให้สุคติภพเกิดขึ้นแก่ท่าน เนี่ยถือว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณท่าน ผู้เฒ่าทุกคนมีบุญคุณต่อแผ่นดินเนี่ยเพราะได้ท่านเราจึงมีวันนี้ฉะนั้นทุกคนก็ควรตระหนักระลึกรู้ถึงบุญคุณของท่านทำอะไรได้ก็ทำในขณะที่ท่านยังมีชีวิตดีกว่าไปนั่งเคาะ ข้างฝาโลงป๊อกป๊อกกินนู่นกินนี่พูดนู่นพูดนี่ซึ่งไม่มีประโยชน์อะไร เอาละกราบลาพระอรหังสัมมาโล
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
กราบ
สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ
กราบ
สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ขอบใจลูกหลานทุกคนลูกที่มาเป็นกำลังใจแล้วก็มาลดน้ำดำหัวครูบาอาจารย์ก็ขอให้ความสุขสมบูรณ์และสิ่งที่ท่านมุ่งหวังจงสำเร็จประโยชน์สมปรารถนาทุกท่านทุกคนสวัสดีปีใหม่ลูก
เรากราบหลวงปู่พร้อมกันนะครับกราบ กราบ กราบ ในช่วงนี้พี่น้องก็พักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับแล้วก็ไปหาทานข้าวทานน้ำนะครับในโอกาสนี้สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับแหมยังไม่ได้ถวายปัจจัยหรือมาอะไรกับหลวงปู่นะครับช่วงนี้หลวงปู่ก็กำลังจะเดินออกจากศาลาเพื่อปฏิบัติภารกิจนะครับในโอกาสนี้พี่น้องก็มาได้นะครับดังที่หลวงปู่ได้ให้พรในวันปีใหม่ขอโชคขอโชคชัยให้กับพี่น้องทุกคนนะหลายคนก็อยากถ่ายรูปแล้วก็กดแชทได้นะพี่น้องนะโดยจังหวะให้ดีๆว่างั้นนะเนาะแต่วันปีใหม่นะครับได้เจอองค์ครูบาอาจารย์ได้เจอญาติมิตรญาติธรรมมาร่วมนะได้ทำทั้งในส่วนที่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบรรพชนและได้ฟังเทศน์ฟังธรรมนะครับอ่ะเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศครับเปิดเพลงปีใหม่นะสลับเสียงให้คำนะครับดีเจของเราครับพี่ดาวเปิดเป็นเพลงปีใหม่สงกรานต์นะเพื่อให้บรรยากาศของวัดอ้อน้อยของเราเต็มไปด้วยความชุ่มชื้นบรรยากาศแห่งบุญแห่งกุศลอย่าลืมนะครับท่านใดที่นำคุณพ่อคุณแม่มานะครับเราก็จะเขาเรียกว่ารดน้ำดำหัวผู้สูงวัยแล้วก็มีรดน้ำพระนะรดน้ำเณรและก็มีโอกาสได้ส่งน้ำองค์หลวงปู่นะครับพี่น้องนี่คือเป็นบุญงานกุศลเป็นความตั้งใจของพวกเรา นะครับใน งานของเราในช่วงนี้นะครับก็คงจะประชาสัมพันธ์นะครับพี่น้องท่านไหนที่ต้องการจะเป็นเจ้าของหนังสือพระของแผ่นดินนะครับอย่าลืมด้านนอกมีวันนี้นะครับน้ำยาสบายรสพิเศษนะครับ ไปรษณียบัตรนะครับมาฝากไว้ได้ตรงนี้นะครับแม่มาฝากรวมไว้ตรงนี้นะครับผลิตภัณฑ์ฮอกจังนะครับข้าวสารดีราคาถูกผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรและหลายสิ่งหลายอย่างนะครับพี่น้องสามารถที่จะรวบรวมนะส่วนรูปคุณพ่อคุณแม่นะครับอย่าลืมเก็บไปบ้านด้วยนะครับเอาไปเก็บไปด้วยเสร็จจากพิธีแล้วนะส่วนพี่น้องท่านใดนะครับยังไม่ได้ทานข้าวก็ไปทานข้าวหาข้าวทานกันตามโรงทานโรงอาหารนะครับจะซื้อทานหรือไปทานตามซุ้มตามเต็นท์ได้นะครับขออนุโมทนาสาธุกับพี่น้องเราที่ได้นำอาหารมาแจกจ่ายให้กับพี่น้องเรานะครับโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับแหมวันนี้นะครับเราก็เต็มไปด้วยงานบุญงานกุศลว่าขอบคุณครับพี่น้องเรานำไปรษณียบัตรมาให้อนุโมทนาสาธุนะครับได้ช่วยนำบุญใหญ่ทำบุญกับพระศาสนานะครับพี่น้องท่านใด ที่มาถึงแล้วนะครับมาไม่ทันถึงช่วงเช้านะก็สามารถนะครับที่จะร่วมกิจกรรมในช่วงบ่ายนะมาถึงกันแล้วนะที่วัดตอนนี้หลวงปู่ท่านก็ยังอยู่ที่ศาลาปฏิบัติธรรมอยู่นะครับ รับจตุปัจจัยไทยธรรมที่เหล่าศิษยานุศิษย์นะครับที่นำมาถวายวันนี้เป็นงานใหญ่งานบุญงานกุศลนะช่วงบ่ายเราก็คงจะสรงน้ำพระนะครับรดน้ำดำหัวขอพรจากผู้ใหญ่ก็ขอเชิญเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ของเราวันนี้เป็นความโชคดีนะครับหลายท่าน ที่นำคุณพ่อคุณแม่มาด้วยนะครับอย่างที่หลวงปู่บอกท่านคงปลื้มปิติยินดีนะครับที่มีลูกหลานนะครับถึงแม้จะไม่ใช่